นมัสการครับพระอาจารย์พงศ์
สาธุครับ
ครับช่วงนี้สถานการณ์สงครามวุ่นวายทั้งเขมรไทย อิสราเอลอะไรอย่างนี้
เอ
อาจารย์เป็นไงบ้างครับเนี่ย
อผมเคยถามท่านปลัดกระทรวงกลาโหมท่านว่ามันจะมีโอกาสเกิดสงครามโลกไหม ก็ว่าตั้งแต่ไล่ตั้งแต่รัสเซียยูเครนมาแล้วก็มาอิสราเอลกับฮามาสนะครับแล้วก็ลามมาอิหร่าน แล้วก็มาต่อด้วยปากีสถานกับอินเดีย ท่านปลัดบอกว่าสงครามโลกคงไม่มีหรอกแต่ว่าเป็นสงครามมีเป็นยำยำยำจะมีได้คิดไม่ถึงว่ามันจะมาเกิดบ้านเรา ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับมาผมเห็นว่า ก่อนที่จะมีเรื่องอ่ะตอนที่มีคลิปหนึ่งที่เห็นทหารไทยกับทหารเขมรก็เขาก็ยืนคุยยืนเถียงกันอยู่เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าประเด็นคือทหารเขมรพูดไทยนะ ก็พูดกันรู้เรื่องอ่ะ แล้วพูดภาษาเดียวพูดไทยฟังกันรู้เรื่องแล้วแล้วจะรบกันทำไมอ่ะ เออ มันก็น่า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 เสียใจมันก็น่ามันก็มันก็ไม่น่าจะทำให้เกิดเรื่องได้ แต่ว่าผมคิดว่าในระหว่างที่เป็นระหว่างทหารชาหารชั้นผู้น้อยก็คงคงไม่อยากรบหรอก ครับประเด็นคงมาจาก ประเด็นอื่นมากกว่าอย่างที่ ถ้าใครตามข่าวก็คงจะรู้อยู่นะครับ ว่าประเด็นเป็นเรื่องผลประโยชน์ซะมากกว่า คนรับข้อกรรมว่ากลายเป็นประชาชนที่มีรู้อิโนเน่แล้วก็ทหารชั้นผู้น้อยนะครับ ก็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 วันนี้ก็มีคุณโยมมาทำบุญถวายให้ส่วนกุศลกับทหารที่ที่เสียชีวิตไปทั้งสิบห้านายนะครับ ก็ก็ถือว่าอาตมาก็นับถือน้ำใจคุณโยมไม่ไม่ได้เป็นญาติแต่ว่า ก็ยังคิดถึงนะครับไม่ได้เป็นญาติกันแล้วก็ไม่ได้ผลกระทบเพราะยังอยู่ห่างไกลจากสถานที่เกิดเหตุแต่ชายแดนแต่ก็คิดถึงครับถือคิดถึงว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้เสียสละเป็นเป็นถือว่าเป็นวีรบุรุษนะครับก็ อาตอาตมาก็อนุโมทนากับอนุอาตมาบุญกับเขาด้วยนะครับก็ยินดีครับยินดีที่เป็นตัวกลางครับ ก็เลยก็เลยเชิญชวนเขามามาวัดมามามาปฏิบัติด้วยนะครับ พระเราไม่ได้เป็นแค่เป็นตัวกลางรับสังฆทานทำบุญเฉยๆนะครับก็วัดสาพระวัดสนามในนี่ งานหลักคือสอนเรื่องปฏิบัตินะครับเรื่องปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อเทียนนะครับ ก็เรียนเชิญโยมทุกๆท่านเลยนะครับ โมทนาสาธุ